อย่าเกียจ
คร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายไม่ทำงานหลบหลีกงานด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญอย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายไม่ทำงานหลบหลีกงานด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ แก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ลองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นใส่ไร้คุณธรรมประจำตน
ความเกรงใจ
เป็นสมบัติของผู้ดี ตรองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นใส่ไร้คุณธรรมประจำตน
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
ยื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาใจเคารพกันมือขวาใจเคารพกันนิ้วซ้ายออกมาพันจับมือจับมือจับมือนั้นหมายถึงมิตรมญาติสนิทควรคิดยึดถือยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะเราคือลูกเสือด้วยกัน
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาใช้เคารพกัน
มาแล้วเสร็จแล้วมานะครับเสร็จแล้วมา
ซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ
จับมือนั้นหมายถึงมิตรมญาติสนิทควรยึดถือยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะเราคือลูกเสือด้วยกันไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครวันเวลาไม่เคยคอยใคร ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาเราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครวันเวลาไม่เคยคอยใคร ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดผมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ยจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ยความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดผมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ยจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
อย่าเกียจ
คร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายไม่ทำงานหลบหลีกงานด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญอย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายไม่ทำงานหลบหลีกงานด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ แก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ลองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นใส่ไร้คุณธรรมประจำตน
ความเกรงใจ
เป็นสมบัติของผู้ดี ตรองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นใส่ไร้คุณธรรมประจำตน
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
ยื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาใจเคารพกันมือขวาใจเคารพกันนิ้วซ้ายออกมาพันจับมือจับมือจับมือนั้นหมายถึงมิตรมญาติสนิทควรคิดยึดถือยิ้มด้วยเวลาจับมือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะเราคือลูกเสือด้วยกัน
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาใช้เคารพกัน
มาแล้วเสร็จแล้วมานะครับเสร็จแล้วมา
ซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ
จับมือนั้นหมายถึงมิตรมญาติสนิทควรยึดถือยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะเราคือลูกเสือด้วยกัน